หากจะพูดถึงหนึ่งในดาวรุ่งที่มีอนาคตไกลที่สุดของโลกในตอนนี้นะครับ เชื่อได้ว่าต้องมีชื่อของมาคัส แรชฟอร์ด หัวหอกจากแมนยูไนเต็ดขึ้นมาในหัวอย่างแน่นอนครับ กองหน้าสารพัดประโยชน์รายนี้สามารถลงเล่นได้ทุกตำแหน่งในแผงตัวรุกนะครับ โดยที่ไม่ลดพิษสงลงแม้แต่น้อยเลยนะครับผม และจากฟอร์มล่าสุดของเขานะครับ ช่วง สี่ สัปดาห์หลังนี้นะครับทำให้แรชฟอร์ดนะครับสามารถยกระดับตัวเองขึ้นมาอีกหนึ่งระดับครับและเปลี่ยนมุมมองของแฟนบอลที่มีต่อเขานะครับจนเจ้าตัวนะครับถูกคาดหวังให้เป็นดั่งอนาคตระยะยาวของแมนยูไนเต็ดของเรานั่นเองครับเป็นตัวตึงตัวเต็งสำคัญเลยนะครับสำหรับในเกมปีศาจแดงในวันนี้นะครับ ห้าเรื่องจริงที่คุณอาจไม่เคยรู้ เกือบจะได้เป็นนักเตะของทัพเรือใบสีฟ้านะครับก่อนที่จะก้าวขึ้นมาเป็นดั่งเพชรล้ำค่าให้กับทีมแมนยูไนเต็ดนะครับครั้งนี้หัวหอกรายนี้เคยเกือบตกไปอยู่ในกำมือของคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแต่โชคดีครับที่ยังไม่เกิดขึ้นย้อนกลับไปสมัยที่เจ้าหนูแรชฟอร์ดนะครับลงเล่นให้กับทีมเฟเซอร์มอสเรนเจอร์นะครับทีมฟุตบอลสำหรับแข่งรุ่นจิ๋วนะครับเขาถูกแมวมองจากหลายสโมสรนะครับจ้องตาเป็นมันเลยนะครับและหนึ่งในทีมเหล่านั้นนะครับก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถึงขั้นที่ว่าแรชฟอร์ดก็เคยไปร่วมซ้อมกับทีมเรือใบสีฟ้ามาด้วยแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามครับเป็นไปทางแมนยูไนเต็ดนะครับที่ไม่ยอมปล่อยให้เจ้าหนูแรชฟอร์ดต้องหลุดมือไปครับก่อนที่จะยื่นมือเข้าไปทาบทามในเวลาต่อมาครับซึ่งทางแรชฟอร์ดและครอบครัวของเขานั้นก็เห็นฟ้องต้องกันนะครับว่าคงจะเหมาะสมมากกว่าครับหากไปเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดและก็ประกอบที่แรชฟอร์ดนั้นมีทีมปีศาจแดงนะครับอยู่ในหัวใจของเขาอยู่แล้วนะครับทำให้ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับที่เจ้าตัวนั้นจะเลือกแมนยูไนเต็ดแดนเหนือของซิตี้นะครับนับว่าโชคดีของแฟนผีนะครับที่แรชฟอร์ดไม่เลือกลงเอยกับคู่แข่งนะครับตั้งแต่วันนั้น แรชฟอร์ดหลงใหลในกีฬาคริกเก็ตนะครับโรเบิร์ตแรชฟอร์ดผู้เป็นบิดาของมาคัสแรชฟอร์ดนะครับเป็นนักกีฬาคริกเก็ตฝีมือดีครับแถมยังใฝ่ฝันนะครับว่าวันหนึ่งมันจะต้องเป็นกีฬาโปรดของลูกชายเช่นกันครับแต่อย่างที่ทราบครับมันไม่ได้ออกมาเป็นแบบที่พ่อฝันไว้นะครับแรชฟอร์ดนั้นเขาเทใจไปให้กับฟุตบอลจนหมดหัวใจเลยนะครับจนก้าวขึ้นมาเป็นสตาร์ดังในโลกแห่งวงการฟุตบอลครับพี่ชายของเขานั้นเคยบอกว่าแรชฟอร์ดนั้นเป็นคนที่มีฝีมือทางด้านคริกเก็ตไม่น้อยไปกว่าฟุตบอลเลยทีเดียวซึ่งความหลงใหลในกีฬาของแรชฟอร์ดนั้นมันก็เริ่มฉายแววมาตั้งแต่เขายังเด็กครับครอบครัวของเขานั้นบอกว่าเมื่อไหร่ที่แรชฟอร์ดถูกปล่อยให้อยู่กับหน้าทีวีครับเขาจะนั่งดูฟุตบอลอยู่แบบนั้นครับไม่ไปไหนซึ่งในตอนนั้นเจ้าหนูปีศาจแดงรายนี้นะครับเพิ่งจะอายุเจ็ดเดือนครับจึงไม่แปลกใจเลยถ้าเขาจะบอกว่าเขาหลงใหลในคริกเก็ตหรือกีฬาอื่นๆไม่น้อยกว่าฟุตบอลนะครับเพราะ ดี เอ็น เอ ของความรักในกีฬามันติดตัวเขามาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วครับเขาเล่นคริกเก็ตเก่งไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งตัวโยนหรือตัวตีและมาคัสยังมีฝีมือทางด้านของเทนนิสปิงปองและสนุกเกอร์อีกด้วยประสาทสัมผัสทางตาและมือของเขานั้นสัมพันธ์กันอย่างน่าเหลือเชื่อครับพี่ชายแรชฟอร์ดกล่าวไว้ครับ แฟนตัวยงของโรนัลโด หัวหอกขั้นตำนานของทีมบราซิลนั้นคือไอดอลวัยเด็กของเจ้าหนูแรชฟอร์ดครับ โรนัลโดเปรียบไปด้วยความเร็วครับ ทักษะอันเหนือชั้นครับ รวมถึงการจบสกอร์ดั่งเพชฌฆาตนะครับ และสิ่งเหล่านั้นนะครับ คือสิ่งที่อยู่ในตัวมาคัสแรชฟอร์ดนะครับ รวมถึงทั้งคู่นั้นยังมีทักษะในการเลี้ยงบอลที่ดีเหมือนกันอีกด้วยนะครับ แนวรุกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีมีหลายอย่างที่คล้ายคลึงกับตำนานของเรอัลมาดริดรายนี้นะครับ และเขาเองครับก็ฝันว่าสักวันหนึ่งนั้นเขาอาจจะได้ครอบครองความยิ่งใหญ่แบบโรนัลโดที่ทำไว้บ้างครับ ซึ่งในความเป็นจริงนั้นก็มีหลายอย่างครับ มีหลายโอกาสที่ทั้งสองนั้นได้กล่าวชื่นชมซึ่งกันและกันอยู่นะครับ เขาเล่นด้วยอิสระอยู่เสมอไม่ว่าเขาจะเล่นอยู่ที่ไหน ตรงไหนเขาพกความอิสระนั้นลงไปในสนามและพิสูจน์ความเก่งกาจของตัวเอง เมื่อไหร่ที่คุณทำแบบนั้นได้ เมื่อนั้นแหละที่คุณจะเล่นฟุตบอลได้ดีที่สุด แรชฟอร์ดกล่าว เขาเป็นนักเตะหนุ่มที่ฝีเท้ายอดเยี่ยม ผมเห็นบางอย่างของตัวเองในเด็กคนนี้ เขาเล่นด้วยความกล้าหาญและมีความเร็วไปกับบอลได้ดี โรนัลโดกล่าวชื่นชมมาคัสแรชฟอร์ด เชื้อสายมาจากประเทศเซนต์คิตและเนวิส แม้ว่าเราจะรู้กันดีอยู่แล้วครับว่าแรชฟอร์ดนั้นเกิดและถูกเลี้ยงดูจนเติบโตในประเทศอังกฤษครับ แต่แท้จริงนั้นเขามีต้นตระกูลอยู่ที่เซนต์คิตและเนวินครับ ประเทศเล็กๆในทะเลแคริบเบียนนะครับ ที่เป็นเกาะตั้งอยู่ในเกาะรีเวิร์นะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเลสเตอร์แอนทิลิสนะครับ ในภูมิภาคลีจัดเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในซีกตะวันตกนะครับ เมื่อวัดจากพื้นที่และก็จำนวนประชากรนะครับแต่อย่างน้อยสุดนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็คือแรชฟอร์ดนะครับ ได้ทำให้ประเทศที่เล็กๆนะครับ ไม่มีใครรู้จักปรากฏขึ้นอยู่บนแผนที่โลกแล้วนะครับ ชายผู้เกิดในวันฮาโลวีน วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ถือกำเนิดทารกน้อยผู้หนึ่งครับ เป็นดั่งของขวัญแก่โลกใบนี้นะครับ ที่ไวท์เทนซอลครับ เมืองแมนเชสเตอร์ครับ ระหว่างที่คนทั้งประเทศกำลังสนุกสนานกำลังเฉลิมฉลองให้กับวันฮาโลวีนครับในครอบครัวของแรชฟอร์ดนั้นกำลังฉลองให้กับสมาชิกใหม่นะครับ เมลานี่และโรเบิร์ตนะครับ แรชฟอร์ดคือพ่อแม่สุดอบอุ่นของเขาครับ และเด็กทารกคนนี้นะครับ นั้นจะกลายเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกเสียจากมาคัสแรชฟอร์ด แต่แค่เราจะรู้ครับว่าเด็กทารกในวันนั้นนะครับ จะเติบโตขึ้นมาเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ถูกพูดถึงกันที่สุดในโลกลูกหนังนะครับ มาคัสเป็นลูกชายคนเล็กสุดของครอบครัวครับ ต่อจากพี่ชายของเขาทั้งสองคนนะครับ ปัจจุบันเจ้าตัวนั้นมีอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ และแฟนๆปีศาจแดงก็หวังเหลือเกินนะครับ ว่าแรชฟอร์ดนั้นจะอยู่ฉลองวันเกิดในทุกๆปีของเขาที่โรงละครแห่งความฝันแห่งนี้ครับหากคุณชอบจิกโกบอลอยากเล่า อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องจิกโกบอลของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ